เอา
นี่นะคะ คุณนาย คุณนายพามาดู
อ้าว สวัสดีค่ะพบกับช่องเอื้อยน้องพาเลาะอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้พามาทุ่งนาค่ะ
มาชมข้าวนะคะทุกคน
มาดูข้าวว่าเป็นไงพอ จะได้เก็บเกี่ยวแล้วแบบ อะไรประมาณนี้หรือยัง นะคะ
อันนี้ข้าวนะคะทุกคน เริ่มแก่แล้วนะ เริ่มแก่แล้วเนาะเจ๊
บรรยากาศดีมากเลยค่ะมี นกปีกา มีอะไรเยอะแยะเลย
เสียงกาเต็มเลย
เออ คือ สระน้ำของเรา เอาไว้เลี้ยงปลาแล้วก็เอาไว้ให้วัวกินน้ำนะคะเนี่ย ง้มปลาบ่
บัว
หาปลาหรือเปล่า
ตกตุ่ม
ตกขี้ตมค่ะทุกคน
ตกตุ่มหลังขา
ใครไม่เคยมานาไม่รู้หรอกค่ะ
เอา
ค่ะตอนนี้เราก็ ไปดูข้าวเสร็จแล้วเราจะมากินมะม่วงกันนะคะผลไม้ของเรา ยกโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
นี่นะคะทุกคน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
กับบรรยากาศ
บรรยากาศดีเวอร์
พ่อก็อยู่นะคะทุกคน
นี่เอานี้เอานี้
ทำไม่เป็นอ่ะมัน
นี่ไงขูด ขูดยาวๆเหมือนมะละกอ ค่ะมากินมะม่วงด้วยกันค่ะ เดี๋ยวทำแจ่วโชว์ก่อน ใส่อะไรบ้างอะ
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ใจใส่ใจได้แค่มอง ใส่ถ้วยได้กินนะคะ
กำลังตั้งใจอยู่นะคะทุกคน พ่อกับอันซูมไฟใส่กันนะคะ
อะไร
ไหล ไหลทางออก
อูดยุงอูดยุง เอาเอาเอา
เป็นสุมไฟเห็นว่าเห็น
ยุงไงไล่ยุง
ยุงเยอะ
ขาดไม่ได้คือนี้นะคะ
ปลา
ปลาแดก
เอ้ยไม่ใช่ต้องใช้คำสุภาพ เอาไหม
ปลาร้า
<laughs> คุณปลา พอละ มันเยอะกว่าพริกอีกนะเนี่ย น้ำตาล
จะได้นัวค่ะ มันจะได้นัวๆนะคะ
ขอพริกอีก
เราไม่เน้นผงนัวนะคะ
เพราะว่าปลาร้าก็หน่วยอยู่แล้วนะ ไม่พอละ น้ำตาล
โชว์ โชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
เดี๋ยวน้ำตาลก่อน
พอยัง
พอละ มันจะหวานเกิน นี่นะคะทุกคน
อืมอืมอืม
อือหือ สีสัน สีสันนะคะทุกคน
มาดูของเจเจ้ค่ะ
เชิญค่ะ
เราต้องกินคนละละถ้วยกันค่ะ
เพราะว่าเรากินคนละรสนะคะทุกคน
อันนี้แบบอนุบาลค่ะ เบบี
มีช้อนด้วย ใส่เลยได้ปะ
นี่ค่ะ พริกน้อยหนึ่ง เราไม่กินพริกนะคะ เราเน้นน้ำตาล ขาดหวานค่ะ
เอาไว้ไหน ยางล่มทงมากแม่ไงเลยค่ะทุกคน
แก้วิน
แก่วิน
แดดกับบะมี่แต่วินแดด งงไหมคะ แดดไม่ค่อยมีแต่วินแดด
พอมากินหมกสุก
นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> นี่นะคะทุกคน
เอากินโชว์หน่อย
ว้าย
เอา <laughs> โอ้ย อุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ค่ะ จะโชว์กำลังจะโชว์มะม่วง
อืมฟินเปอร์ ใครอยากกินด้วยก็มานะ ส้ม
หวานตาค่ะทุกคน